และคณะสงฆ์ พระเถรานุเถระทุกรูป มีท่านเจ้าคุณพระภาวนาสุตตาภิรัตน์ เจ้าวาดวัดพิชโสภาราม เป็นต้น ขอเจริญพร ท่านชวทียังตรง ผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา ท่านผู้มีเกียรติ และญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย วันนี้ นับเป็นวันแห่งความสำคัญ ซึ่งพวกเราทั้งหลายได้มาอยู่ร่วมกัน ภายในบริเวณวัดพิชโสภาราม ตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โดยวัตถุประสงค์ที่สำคัญ ก็คือการได้มาร่วม ในพิธีบรรพชาสามเณร เพื่อที่จะน้อมถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน โดยในโครงการคราวครั้งนี้ ทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ได้มอบหมายให้สำนักงาน วัฒนธรรมจังหวัด โดยท่านวัฒนธรรมจังหวัด ได้เป็นผู้ที่ ดำเนินงาน ทั้งนี้ โดยประสานไปที่ท่านผู้ราชการจังหวัด และคณะสงฆ์ ให้ได้ร่วมกันในการจัดพิธี อันเป็นความสำคัญ ทั้งนี้วัดพิชโสภาราม ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดอุบลราชธานี มีโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีประจำจังหวัดแห่งที่หนึ่ง และถือว่าเป็นแห่งเดียวณขณะนี้ของจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดูแลรับผิดชอบในการจัดงานบรรพชา คือบวชสามเณร โดยมีสามเณร ได้เข้ารับการบรรพชาในคราวครั้งนี้ จำนวน 129 รูป พร้อมกันนั้น ยังมีผู้ที่ เป็นผู้หญิง เด็กๆเยาวชน ได้มาถือศีลปฏิบัติธรรม คือบวชศีลจาริณี จำนวน 30 กว่าท่าน นับเป็นภาพที่ น่าชื่นชมอนุโมทนา การที่ได้จัดโครงการนี้ ก็ดังที่พวกเราทั้งหลาย ได้ฟังท่านวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี คุณปรีดาแก้วบำรุง ได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัด อุบลราชธานี ว่ามีวัตถุประสงค์ที่เป็นความสำคัญอย่างไร และเราก็ยังได้ ฟังท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้กล่าวเปิดงาน เห็นได้ชัดว่าโครงการนี้ เป็นโครงการที่มีความสำคัญยิ่ง ขอสรุปแต่โดยย่อ ว่าสิ่งที่พวกเราได้ทำนี้ มีคุณประโยชน์อย่างไร หนึ่ง ได้เข้าถึงพระรัตนตรัย สอง ได้ใฝ่ในการที่จะแสดงความกตัญญู สาม ได้เชิดชูเทิดทูนสถาบัน สี่ ได้ให้ความสำคัญกับชีวิต และห้า ได้ดวงจิตที่ บริสุทธิ์สะอาดเป็นบุญเป็นกุศล นี่คือสิ่งที่เป็นข้อสำคัญ เป็นที่น่าชื่นใจ ว่า วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ เพื่อที่จะได้รำลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ท่านอธิบดีกรมการศาสนาท่านชัยพลสุขเอี่ยม ท่านได้ปรารภว่าในสังคมยุคสมัยปัจจุบัน เด็กเยาวชน ยุคใหม่สมัยใหม่ บางทีก็จะห่างเหินจากวัดวาอาราม จากพระศาสนา ทำอย่างไรเราจะมี การจัดโครงการในลักษณะอย่างนี้ อย่างน้อยที่สุดก็ได้ปลูกฝัง ให้ลูกให้หลานของพวกเราซึ่งเป็นอนาคตของประเทศชาติ ดังที่ท่านผู้ราชการจังหวัดท่านได้ปรารภ ให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ด้วยการนำเอาพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้มาเป็นที่พึ่ง วันนี้เห็นได้ชัดแล้ว ได้เห็นลูกเห็นหลานของพวกเรา โบราณท่านบอกว่า จะเห็นอนาคตของประเทศชาติอย่างไรให้ดูเด็กในยุคสมัยปัจจุบัน เราอยากจะให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเราในอนาคต มีความเจริญรุ่งเรือง ต้องทำเด็กในยุคสมัยปัจจุบันให้เขามีคุณธรรมมีศีลธรรม มีความดีความเก่ง และให้มีความสุข นี่คือสิ่งที่ถือว่าเป็น สิ่งที่ผู้ใหญ่ใจดี ท่านอธิบดีกรมการศาสนา ท่านผู้ราชการจังหวัดท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มาร่วมงานในวันนี้ ได้เห็นถึงวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งคือได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ได้ใฝ่ในการแสดงออกซึ่งความกตัญญู เห็นได้ชัดว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี อาตมาเพียงได้เห็น แค่ลูกๆที่เข้ามาบวช เป็นนาค ได้กราบคุณพ่อคุณแม่ได้กราบผู้มีบุญคุณพระคุณ เป็นความอ่อนน้อมถ่อมตน ที่เป็นการแสดงออกในส่วนเบื้องต้น ที่น่าชื่นชม แม้เขาเหล่านี้จะเป็นเด็กเป็นเยาวชนอายุอย่างน้อย เพียง10 ขวบบางทีไม่ถึง10 ขวบด้วยซ้ำไป แต่รู้จักในการกราบการไหว้การแสดงความนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ นี่คือการแสดงความกตัญญู ถ้าเรามีพื้นฐานของความอ่อนน้อมถ่อมตนความกตัญญูกตเวทีก็จะตามมา ได้เชิดชูสถาบัน เทิดทูนสถาบัน ในวันนี้ เรายกเอาบุคคลผู้มีความสำคัญของประเทศชาติบ้านเมือง สถาบันพระมหากษัตริย์ โดยปรารภวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันที่2 เมษายน กิจกรรมวันนี้ เราจึงเห็นการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้กล่าวถวายราชสดุดีเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน และพวกเราทั้งหลายต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญประโยชน์คุณูปการต่อประเทศชาติบ้านเมือง อย่างเหลือที่จะคณานับ ดังนั้นเราจึงได้เชิดชูเทิดทูนสถาบันให้เป็นที่ปรากฏ ได้ให้ความสำคัญกับชีวิต ชีวิตของเราได้มีโอกาสอยู่ใกล้พระพุทธศาสนา ก็ถือว่ามีความดีความงามยิ่งแล้ว เราได้กราบไหว้เราได้บูชาคุณของพระรัตนตรัย นำพาชีวิตมาอยู่ภายในบริเวณวัด อยู่กับคุณศีลคุณธรรม ก็มีความชื่นใจดีอกดีใจประทับใจ อาตมาได้เดินไปถามผู้ปกครองของลูกๆสามเณร โยมแต่ละท่านทั้งเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย พอลูกๆหลานๆได้มาบวช ชื่นใจ ตอนที่ยังไม่ได้บวชแค่นุ่งขาวห่มขาว ก็ยังปลื้มใจปีติ ยิ่งพอได้เห็นลูกสามเณร ตอนนี้นุ่งห่มผ้าเรียบร้อย ในวันแรก ญาติโยมดูเถอะ แค่วันแรก แต่สิ่งเหล่านี้จะต้องอาศัยการฝึกฝนอบรมกล่อมเกลา อยากจะให้ท่านทั้งหลายเมื่อผ่านไปสัก5 วัน 10 วันแล้วมาดูลูกหลาน ความเป็นระเบียบเรียบร้อยจะเกิดขึ้นงดงามที่สุด เพราะเขาอาศัยผ้ากาสาวพัส ซึ่งเป็นผ้าที่ขลังเป็นผ้าที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ มาห่มคลุมร่างกาย ก็จะต้องมีความสำรวมมีความระมัดระวังทุกอิริยาบถ ดังนั้นนี่คือการให้ความสำคัญกับชีวิต และดวงจิตดวงใจของเราก็จะได้บริสุทธิ์สะอาดเป็นบุญเป็นกุศล จิตใจเป็นบุญเป็นกุศล วันนี้เป็นภาพที่น่าชื่นใจ ขอให้ชาวอำเภอเขมราฐชาวอำเภอใกล้เคียง หรือชาวจังหวัดอุบลราชธานี ได้ชื่นชมดีใจ อาตมาปลื้มใจโดยเฉพาะชาวบ้านแก้งเหนือ ชาวตำบลแก้งเหนือ ชาวอำเภอเขมราฐ วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปลัดจังหวัด ท่านอธิบดีกรมการศาสนา ถือว่าเป็นข้าราชการต่างพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มาปฏิบัติหน้าที่ ได้มาเป็นขวัญเป็นกำลังใจ เรามีเกียรติมาก อาตมาตอนที่ เห็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชลธีอย่างตรง ท่านชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา มอบผ้าไตร ให้ ลูกนาค ชื่นใจแทนเขา ทำไมเขามีบุญจัง มีบุญจริงๆลูกๆเนี่ยมีบุญมาก มีข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ระดับ เรียกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดอธิบดี มามอบผ้าไตร ให้ตั้งจิตตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติดี ข้าราชการแต่งเครื่องแบบปกติขาวมาปฏิบัติหน้าที่ นี่คือข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าราชการที่ทำงานต่างพระเนตรพระกรรณสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นเป็นบุญเป็นกุศลเหลือเกิน อาตมาชื่นใจดีอกดีใจ ดังนั้นจึงต้องขอบคุณ ทางวัดพิชโสภาราม โดยท่านเจ้าคุณพระภาวนาสุตตาภิรักษ์ คณะสงฆ์พระพี่เลี้ยงสามเณรพี่เลี้ยง ได้ช่วยกันประคับประคองงานนี้ ทำให้ดีที่สุด ให้นึกถึงว่าโครงการนี้ เราทำเพื่อ ถวายพระพร แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน ให้ทุ่มเทให้มีความเสียสละ ไม่ใช่โครงการบวชภาคฤดูร้อนแบบปกติธรรมดา เป็นโครงการที่ฝ่ายบ้านเมืองเอาใจใส่ ต้องพูดตรงๆว่าตั้งแต่อาตมามาอยู่จังหวัดอุบลราชธานี ปี 2539 มาทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยสงฆ์ จัดโครงการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนมาตลอด ไม่เคยได้ร่วมงานกับอธิบดีกรมการศาสนา นี่เป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่ท่านชยพลสุขเอี่ยม มาให้ความอบอุ่นจริงๆ เป็นภาพที่ไม่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย อธิบดีกรมการศาสนามานั่งอยู่จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีท่านประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านชลธีจันทร์ตรง มาเป็นประธานในพิธี นี่คือภาพที่เป็นภาพประวัติศาสตร์เป็นภาพที่ควรแก่การ จดจำจารึก จำเป็นประวัติศาสตร์ไว้ ไม่ทราบว่า จะมีโครงการอย่างนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่มานั่งอยู่อย่างนี้ สร้างความอบอุ่นใจปลาบปลื้มใจอีกหรือไม่แต่ก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่า ข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกท่าน ต่างทำงานต่างพระเนตรพระกรรณ หวังความสุขความเจริญหวังความรุ่งเรืองของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง โดยการปลูกฝังคุณธรรมศีลธรรมในจิตในใจของลูกหลาน ของพวกเรา ดังที่ปราชญ์ท่านบอกไว้ว่าอยากจะเห็นอนาคตของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างไร ให้ดูลูกหลานของเราในยุคสมัยปัจจุบันนี้ นี่คือสิ่งที่ ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ ก็เชื่อมั่นว่าประเทศชาติบ้านเมืองของเรา จะมีคนดีคนมีคุณภาพ มีความดีความเก่งและมีความสุขในที่สุด ในวาระที่เป็นมงคลยิ่งเช่นนี้ ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้ตั้งกัลยาณจิต น้อมจิตอันเป็นบุญเป็นกุศลในคราวครั้งนี้ เพื่อรวบรวมเอาบุญเอากุศลอันเกิดจากการประพฤติดีปฏิบัติชอบ ด้วยการจัดโครงการบรรพชาสามเณร เพื่อที่จะ ถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญแห่งพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดกาลนาน และบุญกุศลที่สำคัญไม่น้อย จงได้เกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทผู้ใจบุญทุกท่าน อันมีท่านชลธีจำปรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาเป็นต้น ขอท่านทั้งหลายได้รับพรอันประเสริฐทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละ มีความคิดประสงค์จำนงหมายในสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จดังมโนรสทุกประการ และขอให้ลูกๆสามเณรทุกรูปทั้ง129รูป จงเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระธรรมวินัย คำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลเป็นนิจเทอญ
สาธุ